มีกรณีของนักท่องเที่ยวสาวชาวเวียดนามสองคน โพสต์แชร์ประสบการณ์นะครับหลังจากมาชมคอนเสิร์ตเจโชที่ราชมังคลากีฬาสถานในกรุงเทพแล้วปรากฏว่าถูกวินรถจักรยานยนต์รับจ้าง
ค่ะ
พาเข้าซอยเปลี่ยวข่มขู่ขอขึ้นค่าโดยสารจนต้องกระโดดหนีโชคดีที่เธอไปขอความช่วยเหลือจากรปภ.โรงพยาบาลแถวๆนั้นนะครับท้ายที่สุดแล้วนะครับก็สามารถหลบหนีออกมาได้แล้วก็ไปเรียกแท็กซี่เดินทางกลับไปที่พักได้อย่างปลอดภัยเขามีการโพสต์ผ่านเป็นภาษาเวียดนามนะครับแล้วก็มีการแปลเป็นภาษาไทยนะฮะออกมาบอกว่าตกลงราคาก็ไม่เคลียร์จากราชมังคลาไปประตูน้ำและในระหว่างทางยังมีการข่มขู่อีกด้วยแล้วก็เขาวงเล็บบอกว่าวินเถื่อนราชมังคลาขึ้นชื่อมากคนไทยมีปัญหาแบบนี้ไม่จบการท่องเที่ยวหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องชี้แจงและแก้ปัญหาเรื่องนี้โดยด่วน
เธอบอกว่าขอบคุณตำรวจไทยสุดท้ายแล้วมาช่วยแก้ปัญหาได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็ช่วยเหลือเธออย่างกระตือรือร้นหลังจากได้รับทราบข่าว